ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาส่งกำลังใจไปให้ครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงกันครับล่าสุดก็คือครูหมอนอิงเนี่ยไม่สบายนะครับเมื่อวานที่แล้วเนาะก็เรียกได้ว่าครูหมอนอิงนะครับก็ได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าวันที่2เนี่ยยังท้องเสียเหมือนเดิมนะครับไข้เหมือนจะลดลงนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่ช่วงนี้นะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ไปงานมินิคอนเสิร์ตครับทุกคนแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าครูหมอนอิงเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับว่าสบายมีอาการท้องเสียแล้วก็เป็นมีไข้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับ FC แฟนคลับหลังจากที่ครูหมอนอิงได้มีการโพสต์นะครับโอ้โหเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ได้เข้าไปแสดงความเป็นห่วงกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็ขอให้ครูหมอนอิงเนี่ยหายเร็วๆนะครับส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะทุกคนว่าครูหมอนอิงเนี่ยได้ติดตามน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไปตลอดทุกวันเลยก็ว่าได้ครับแล้วเราไม่เห็นครูหมอนอิงเนี่ยมีการขาดลามาสายกันเลยทีเดียวเนาะนอกจากเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆหรือมีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นครูหมอนอิงเนี่ยนะครับมีการได้ลาสักเท่าไหร่นักนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยก็แล้วกันเนาะเพราะว่า อาชีพหมอลำเนาะครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้ติดตามไปตลอดเลยนะครับอย่างที่อุ้มเคยบอกว่าทานไม่ตรงเวลานอนไม่ตรงเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเกิดโอกาสเนี่ย ป่วยหรือว่าเกิดอาการท้องเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นได้มากกว่าคนปกตินะครับก็ต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับเชื่อว่ากำลังใจล้นหลามแล้วก็แม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยดูแลครูหมอนอิงเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ขอให้ครูหมอนอิงเนี่ย สุขภาพมาก่อนนะครับก็ต้องทานอะไรก็ต้องระวังแล้วดูแลน้องไปตลอดแล้วกันนะครับก็ส่งกำลังใจไปด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้ไปแสดงที่จังหวัดระยองนะครับทุกคนอยู่ที่ร้านเฟนเฟสนะครับนะสำหรับครูหมอนอิงก็ได้ตามไปด้วยแล้วก็เราจะได้เห็นว่าตอนนี้ครูหมอนอิงก็เหมือนจะปกติแล้วนะครับทุกคนเห็นมีไลฟ์สดนะครับผ่านทางช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยเราจะได้เห็นเสียงครูหมอนอิงเนี่ยพูดอยู่นะครับในช่วงที่น้องกำลังแต่งหน้าอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันเนาะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแบบดีๆนะครับทุกคนเนาะเราอย่างที่บอกว่าอาชีพหมอลำนะครับนอนกลางดินกินกลางทรายครับทุกคนเนาะแล้วก็ต้องเดินทางตลอดนะครับ เนาะก็ต้องส่งกำลังใจไปด้วยแล้วเราจะเห็นได้ว่าครูหมอนอิงเนี่ยดูแลน้องดีมากนะครับไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือแฟนคลับ FC เนี่ย ก็เห็นกันแบบตรงกันนะครับนะก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยแล้วก็ ในฤดูกาลหน้านะครับหลายคนก็อยากให้ครูหมอนอิงอยู่กับน้องไปตลอดนะครับเนาะซึ่งหลายคนก็คือไม่อยากให้เปลี่ยนนั่นเองเนาะก็อุ้มคิดว่าครูหมอนอิงก็น่าจะอยู่กับน้องไปตลอดนั่นแหละครับนะสำหรับFC แฟนคลับนะครับทาง Facebook ของครูหมอนอิงนะครับเราก็จะได้เห็นเนาะว่าอัปเดตเนี่ยเป็นรูปน้องอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะครับในการแบบว่าแชร์โพสต์ต่างๆของบอสโจแล้วก็ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนะครับก็เห็นมีการแชร์อยู่ตลอด แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดสำหรับใครที่อยากเข้าไปให้กำลังใจคุณครูนะครับก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจได้ที่ Facebook เนาะ ครูหมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนเนาะวันนี้ได้ทราบข่าวก็แอบเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่า FC หลายคนเนี่ยก็ inbox มาทางแฟนเพจพี่อุ้มอยู่เหมือนกันนะว่าครูหมอนอิงไม่สบายนะครับวันที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับทุกคนเนาะ ส่งกำลังใจไปด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็คือเข้าผับอย่างเดียวเลยครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้วก็การเข้าผับเนี่ยจะมีไม่ว่าจะเป็นทั้ง กินบุหรี่กินเหล้าอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะเราก็อยากให้แบบ save ตัวเองด้วยนะครับสำหรับศิลปินเนาะแล้วก็คนที่ไปชมก็ save ช่วยกัน save ศิลปินด้วยก็แล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับก็ทาง ครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์สดทางแฟนเพจของพ่อเอกแม่หน่อยอยู่นะครับทางพ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official อยู่นะครับวันนี้เราก็ได้ยินเสียงสดใสอยู่นะก็แปลว่าน่าจะดีขึ้นแล้วตามลำดับนะครับสำหรับ FC ที่เป็นห่วงเนาะที่ inbox มาก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยที่รายงานข่าวอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆอะไรใดๆขึ้นเนี่ยอุ้มรัก FC นะอุ้มก็จะมาพูดถึงให้ตลอดเลยนะครับนะก่อนจะไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ